มันจะมา ยังจะมาตกแล้วจะมาจับเรืออีกโอ้โห คนนะไม่ใช่แม่นาคมือมันจะได้ยืดไปไกลถึงขนาดนั้น บางครั้งเรา อย่าไปพายเรือให้นั่ง เนาะ คุณหมอจะว่าไงก็ช่างเหอะนะ คุณหมออย่าคือถ้า บางคนก็มีหมอบางท่านมามามาแซะนะแซะ มามาแซะ แซะอ่าแซะนางงามไม่เท่าไหร่มา แซะหมดเลย โอ้อย่างนี้จะขอ ไอ้อะไรจริยธรรมได้ยังไงโอ้ยนี่มันไม่ใช่ทดลองนะมันอาสาสมัครนะแล้วฝรั่งเขาก็โดดหลังเรือกันตั้งเยอะแยะ เดี๋ยวผมว่าผมจะเปิด เฟซคุณหมอนั่นน่ะเพราะว่ามีพาดพิงถึงผมด้วย มาเขียนหมอสันท่านหนึ่งบอกไปเลย อาจารย์ธวัชชัยเขียนไปเลยไม่ต้องมาเหนียมหมอพลาสติกนั่นน่ะ อืม นะ แล้วคุณมาพูดถึง จริยธรรมแล้วทำไม เอาศพไปรองกับใบพัดอ่ะทำไมคุณไม่พูดถึงบ้างล่ะนะเพราะมันถูกป่ะ อันนั้นอ่ะเขาไม่ยินยอมด้วยซ้ำพ่อแม่ก็ไม่รู้เรื่องเอ่อทนายก็ไม่รู้เรื่องแต่คนที่มาโดดท้ายเรือเนี่ยเขาสมัครใจก็อาสาสมัครกันทั้งนั้น คุณมาบูลลี่บอกว่าผู้นำ ว่าคุณณวัฒน์ คุณไม่เอ่ยชื่อแต่เขาก็รู้แล้วว่าเป็นคุณณวัฒน์มาเหมือนกับว่า อะไรอ่ะสนับสนุนนางงามอะไรประมาณนี้ให้อย่างเงี้ย น้องคนที่มาสมัครคนแรกเขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาอยู่สังกัดมิสแกรนด์นะเขามาด้วยตัวเขาเอง คนน่ะ คุณต้องเข้าใจว่าพวกเนี้ย เขาไม่พอใจ ในความอยุติธรรม